รถไฟจีนลาววิ่งแล้วนะครับ สำหรับ FC ที่จะไปนั่งสำรวจเส้นทางกันนะครับ ก่อนที่เราจะจัดทริปทัวร์ต่างๆ นานาเนี่ย เราต้องไปนั่งสำรวจเส้นทางกันก่อนนะครับ เป็นทริปปฐมฤกษ์ทริปแรกนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะมองกลุ่มนักธุรกิจนะครับ ที่จะไปนั่งสำรวจเส้นทางกันนะครับ ในช่วงที่รอเปิดประเทศนะครับ นะ ก่อนที่จะเปิดประเทศนะครับ เราต้องไปนั่งสำรวจเส้นทางกันก่อนนะครับ ระหว่างที่การท่องเที่ยวยังเดินทางไม่ได้นะครับ นะ ใครที่มีลู่ทางที่จะไปทำธุรกิจค้าขายกับจีนนะครับ นะ แนวเส้นทางรถไฟจีนลาวนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ไทยแองเจิลนะครับ ยินดีต้อนรับนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ ไปร่วมสำรวจเส้นทางรถไฟจีนลาวกันนะครับ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง มันมีอะไรที่น่าทำมาค้าขายบ้างนะครับ ส่วนเรื่องท่องเที่ยวนะครับ ต้องรอไปก่อนนะครับ รอวีซ่าท่องเที่ยวก็น่าจะปีหน้านะครับ น่าจะมีโอกาสนะครับ อันนี้ก็เป็นวีซ่าธุรกิจเหมือนเดิมนะครับ วีซ่าธุรกิจนะครับ สำหรับนักธุรกิจนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปสำรวจเส้นทางทริปแรกนะครับ ทริปปฐมฤกษ์ของแนวรถไฟจีนลาวนะครับ อินบ็อกซ์มานะครับ ทางเว็บไซต์ TikTok YouTube Facebook นะครับ นะ สนใจไปสำรวจเส้นทางด้วยกันก็ thaiangelinvestor.com นะครับ สวัสดีครับ
日起发售。